วันนี้พามาพบกับ Amazing คงจะ
Amazing Thailand
ลงแขกค่ะลงแขก
ลงเขมร
ลงเขมรค่ะวันนี้
เม็ดลงเต็มทุ่งนาเลย
เขมรลงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปลงยังไม่ได้ลง โยกเลยมาโกน
เดี๋ยวยังแต่แอนเลยค่ะแต่กี่เคาะค่ะ นี่คือทุ่งนานะคะ ไกลลิบลิ่ว ของคุณพ่อคุณแม่ของฉันเองค่ะ
ตาทางนี้ด้วย
เดี๋ยวนะโมเมนต์
แล้วน้อยจะทำยังโมสเรนนี่ วันนี้มานานแล้ว
ตั้งวิดีโอ
เอ๊ เกี่ยวข้าวกันกินดิวอ๋อ บ่มกันกินดิ
อ่ะ อ่ะเดินไปมุมนู้นสิ
จ้ะ การแล้วพันกว่าแล้ว
เดินไปมุมนู้นหน่อยสิ
พันกว่าแล้ว
พันสามร้อยกว่า
คุณคุณเคย
อืม
ทุกวันละสองพันกว่า เมียนมาไรอะมาตันโยสั้นยกโยปนเฮ้ยมัน โอ้อันนี้มาตัน เออเมียนมาไรเออมาตัน เอาตัวบันมาไร โดนล้ออะ
เดี๋ยวพอหนูไปเต้นตัวหน้าตัวฮะ
อะ
ปีเนี้ยนี่
เออ
ฮะ
ต้นหนูจะรอดในบ้านโชว์ซี
จะได้มโกะ จะเฮ้ย
กุยซีบ้านเจริญ
น้องเฟิร์สทำอะไรคะลูก หืม ลังอะไรลูกไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยค่ะ พอยุหยุด สต็อป
ដាក់បាយដាក់បាយតាតាพ่อដាក់បាយទេ បងនេះ
นี่โมนะเคเฮ้ย
โอ้ยคุณจำเบิร์ดบ่มันโรยไป
มันจุดส และเธอกลายไป
ไอ้ก็สารวัตร
จ้ามกรอยแค่กรอยมแค่ได้แค่ไหน
คุณสู้จือคุณตา
ไล่แต่เธอกลายไปเธอซุนหรือปิ้งเนี่ยสเมา
ตีนเหรอพี่
ตัก
มีมีมี
จุดกี้ก็เธอกาพองจ้ะเธอคุณเองพองแต่ยืนใกล้ผู้ชายคนนี้จะดูหน้าตาดีมากขึ้นเลย
มันสบายเรื่องนะที่จะคลั่ง
หลายหลายเก็บออกออก ล้างตา
เจ้าโยรูปตัวเทียบเรารูป